วันนี้เป็นถ้ำที่อาศัยของพระโมคคัลลานะครับ เดี๋ยวค่อยจุดก็ได้ เป็นที่อาศัยของพระโมคคัลลานะ เวลาที่ท่านมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าท่านก็จะมาเข้าสมาบัติ ในสถานที่ตรงนี้ แต่ว่าถ้ำที่ท่านได้สำเร็จอรหันต์นั้น ไม่ใช่ถ้ำนี้นะครับ มันเป็นถ้ำกาลศิลาอีกภูเขาอิสิคิริ อันนั้นก็จะไม่ค่อยมีคนไปเพราะว่ามันไปลำบาก แล้วก็ท่านก็ได้ <coughs> นิพพานอยู่ที่ถ้ำโน้นครับ ที่ถ้ำกาลศิลาบนภูเขาอิสิคิริแต่อันนี้เป็นที่ ท่านได้มาพักอาศัยได้มาเข้าสมาบัติมาอะไรเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าดังนั้นเรามาแล้วก็จะได้ อธิษฐานบูชาแล้วก็เราจะได้เป็นผู้พ้นภัยพ้นทุกข์พ้นโศก เพราะเป็นท่านเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเป็นผู้เหาะเหินเดินอากาศได้ อันนั้นก็ทุกท่านตั้งจิตนะอิมินา สักกาเรนะ
สักกาเรนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สักกาเรนะ
สักกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สักกาเรนะ
สักกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
ถ้ำที่อาศัย
ถ้ำที่อาศัย
ของพระโมคคัลลานะ
ของพระโมคคัลลานะ
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พ้นทุกข์
พ้นทุกข์
พ้นโศก
พ้นโศก
พ้นโรค
พ้นโรค
พ้นภัย
พ้นภัย
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
ในทุกสถาน
ในทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อเทอ
ในกาลทุกเมื่อเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนโตสาวกสังโฆสังฆัง ทีนี้ใครจุดธูป